สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องโรคใบไหม้แผลเล็กในข้าวโพดนะครับหรือ Southern Corn Leaf Blight นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโรคหนึ่งที่ยอดฮิตเหมือนกันในข้าวโพดนะครับแล้วก็เป็นหลายข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวโพดอะไรก็เป็นหมดแหละนะครับ วันนี้มาดูกันว่าข้าวโพดพวกนี้เนี่ยเวลาเป็นโรคใบไหม้แผลเล็กแล้วเนี่ยนะครับเราจะมีวิธีการ ป้องกันกำจัดยังไงกันบ้างนะครับขอบคุณข้อมูลภาพนี้จากศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์ของกรมวิชาการเกษตรนะครับก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือภิกษุสงฆ์อาพาธนะครับ โรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดี สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์นะครับช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาเด็กยากไร้เด็กถูกทอดทิ้งที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับซึ่งส่วนนี้ก็เป็น โรงพยาบาลที่แบกรับค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไว้นะครับ หากท่านใดพอมีกำลังทรัพย์สามารถบริจาคช่วยเหลือกับโรงพยาบาลโดยตรง ในบัญชีด้านใต้คลิป ที่ผมแนบไว้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยเรามาดูเชื้อสาเหตุของใบไหม้แผลเล็กกันนะครับว่าเชื้อสาเหตุพวกนี้เนี่ยเกิดจากเชื้ออะไรเชื้อสาเหตุนะครับเกิดจากเชื้อราที่มีชื่อว่า Bipolaris maydis นะครับ ก็เชื้อราก็อย่างว่านะครับมันเป็นโรคที่มากับความชื้นนะครับถ้าความชื้นเหมาะสมโรคพวกนี้ก็จะกระจายได้เร็วเช่นเดียวกันนะครับเราไปดูอาการของโรคนะครับว่าลักษณะอาการของโรคเนี่ยเป็นยังไงบ้างลักษณะอาการของโรคนะครับหากระยะแรกเนี่ยมันจะเป็นจุดสีเล็กสีเขียวอ่อนมีลักษณะฉ่ำน้ำด้วยนะครับต่อมาจุดพวกนี้จะขยายออกตามความยาวของใบโดยแผลเนี่ยจะขยายขนานไปตามเส้นใบดูภาพด้านซ้ายประกอบด้วยนะครับเส้นใบจะเป็นเรียงเรียงกันขีดขีดสีเหลืองอ่อนเห็นไหมครับเหมือนเราขีดเส้นไม้บรรทัดนะครับและตรงกลางเนี่ย แผลเนี่ยจะมีสีเทาขอบแผลจะมีสีเทา แล้วก็มีน้ำฉ่ำๆในนิดนึง ถ้าช่วงเช้าๆเนี่ยจะเห็นนะครับและขนาดแผลพวกนี้มันจะไม่แน่นอน แผลที่มีขนาดใหญ่ที่ประมาณกว้างสัก62เซนติเมตรนะครับ และหากใบข้าวโพดถ้ามันเป็นรุนแรงเนี่ยแผลพวกนี้จะขยายตัวรวมกันเป็นแผลขนาดใหญ่เลยนะครับทำให้ใบที่มันเป็นเนี่ยแห้งตายในที่สุดแต่ถ้าหากโรคนี้นะครับเชื้อราเหล่านี้ Bipolaris maydis เนี่ยเข้าทำลายในระยะต้นกล้า หากเกิดขึ้นพร้อมๆกันเนี่ย ถ้าใบที่มันถูกทำลายมันจะเกิดอาการเหี่ยว แล้วก็แห้งตายภายในประมาณ 3-4 ประมาณสักเดือนหนึ่ง นะครับเดือนหนึ่งหลังปลูกเนี่ยแห้งตายในทันทีนะครับ ถ้ามันเกิดกับต้นแก่มันจะเกิดกับใบล่างก่อนโรคพวกนี้นะครับจะเกิดกับใบล่างก่อน ลักษณะปรากฏก็จะ บริเวณต้นกาบใบฝักและเมล็ดนะครับ อันนี้เป็นลักษณะอาการเกิดได้ทั้งต้นแก่และก็ต้นอ่อนถ้าเกิดต้นอ่อนก็จะตายเร็วหน่อยเพราะมันอ่อนแอต่อโรคนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะอาการของโรคนี้นะครับ เรามาดู การระบาดของโรคใบไหม้แผลเล็กกันนะครับว่ามันระบาดยังไงบ้างการระบาดของโรคใบไหม้แผลเล็กเนี่ยนะครับเนื่องจากเชื้อราทุกชนิดเลยนะครับรวมทั้งเจ้า Bipolaris maydis นี้ด้วย มันเป็นเชื้อราที่สร้างสปอร์ในการขยายพันธุ์เพราะฉะนั้นสปอร์เป็นส่วนที่ใช้ในการขยายพันธุ์ก็คือออกลูกออกหลานของเขาไว้ง่ายเถอะนะครับสปอร์เป็นกลมเหมือนหัวไม้ขีดนะครับถ้าใครเคยเห็นในภาพใน YouTube Google อะไรพวกนี้จะลมพัดมาก็ไปฝนตกมาก็ไปนะครับเมื่อไปเจอสภาพที่เหมาะสมก็จะงอกออกมาจากสปอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำลายข้าวโพดเราต่อไปนะครับ แล้วก็พวกนี้เนี่ยจะเข้าทำลาย ข้าวโพดเราเนี่ยจนกว่ามันจะสร้างสปอร์ใหม่ได้ ประมาณ 60-72 ชั่วโมงก็ประมาณ 2-3 วันนะครับ พวกนี้เนี่ยมันจะเข้าทำลายข้าวโพดได้หลายครั้งต่อในแต่ฤดูการปลูกนะครับ เพราะนั้นเชื้อ Bipolaris maydis เนี่ยมีชีวิตอยู่บนใบได้ประมาณ 8 เดือน นะครับและในเมล็ดข้าวโพดเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 1 ปี แล้วก็มีหญ้าชนิดหนึ่งที่เป็นพืชอาศัยของพวกเชื้อรา Bipolaris maydis เนี่ยนะครับก็คือหญ้าเดือย อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีลักษณะยังไงเนาะหญ้าเดือยนะครับพวกนี้สามารถอยู่ข้ามฤดูได้เพราะฉะนั้นถ้าจะปลูกข้าวโพดซ้ำในบริเวณแหล่งที่เป็นโรคเนี่ยควรงดนะครับแล้วก็ปลูกอย่างอื่นทดแทนก่อนถ้าปลูกซ้ำเนี่ยมันก็กลับมาเป็นอีกและก็หนักกว่าเดิมอีกนะครับเรามาดูการป้องกันและกำจัดโรคนี้กันบ้างนะครับโรคใบไม้แผลเล็กเรามีวิธีการป้องกันกำจัดยังไงกันบ้างวิธีที่ 1 ใช้เมล็ดพันธุ์จากต้นที่สมบูรณ์และปราศจากโรคอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าเมล็ดพันธุ์ ไม่เป็นโรคโรคมันก็จะไม่ค่อยมานะครับแต่ถ้าเมล็ดพันธุ์เป็นโรคอยู่แล้วเนี่ยเสริมกับเดิมที่อยู่ในดินเนี่ยคูณ2เลยนะครับ2มันตัวแปลงอยู่สม่ำเสมอตั้งแต่ระยะกล้าเมื่อพบการระบาดก็ให้ถอนทิ้งหรือเผาทำลายเป็นดีที่สุดนะครับก็คือเผา ใช้ความร้อนเผาพวกเชื้อราอะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็พ่นด้วยสารที่มีชื่อว่าไตรโฟริน ตอนนี้เป็นชื่อสามัญเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะครับ2ก็คือทำลายพืชอาศัยเช่นพวกหญ้าเดือย ขออภัย3นะครับ4ทำลายเศษซากข้าวโพดหลังเก็บเกี่ยว ก็คือเชื้อราพวกนี้มันสามารถอาศัยอยู่ได้พูดง่ายๆนะครับบางทีก็อาจจะมีการเผาบ้างแต่ปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจมันเผาได้หรือเปล่าเพราะมีกฎหมายเผาขึ้นมานะครับเผาแล้วก็มีความผิดนะครับ ถ้าเผาก็เผาเล็กๆแล้วกันเนาะนะครับ 5ใช้พันธุ์ต้านทานเช่นนครสวรรค์1นครสวรรค์72สุวรรณ1สุวรรณ2สุวรรณ5และสุวรรณ3851นะครับอันนี้เป็นวิธีการป้องกันจัดสารเคมีก็ใช้พวกไตรโฟรีนอะไรพวกนี้นะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับชื่อสีแดงคือชื่อสามัญของสารคือไตรโฟรีน ส่วนสีม่วงคือชื่อการค้ามันอาจจะมีหลายชื่อเนาะนะครับหลายบริษัทแต่ว่าชื่อสามัญเนี่ยมีชื่อเดียวคือไตรโฟรีนนะครับครับต่อไปหลังจากพูดเรื่องวิธีการป้องกันจัดโดย คำแนะนำของกรมวิชาการแล้วจนถึงการใช้สารเคมีนะครับ ไปดูวิธีการใช้สารชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดและน้ำหมักต่างๆนะครับก็จะเป็นเดิมๆนะครับถ้าใครฟังแล้วก็สามารถกดข้าม ไปฟังช่วงท้ายได้นะครับเพราะว่า น้ำหมักชีวภาพสารเนี่ยมันใช้ได้เป็นวงกว้างมันจะไม่ค่อยเหมือนสารเคมีนั่นเองนะครับ หลังจากเราพูดเกี่ยวกับการป้องกันกำจัดโดยใช้สารเคมีกันไปแล้วแล้วก็แนวทางอื่นนะครับมาดูกันว่าพวกสารชีวภัณฑ์น้ำหมักชีวภาพเนี่ย มีตัวไหนบ้างแต่ขอย้ำนะครับ การใช้สารชีวภัณฑ์น้ำหมักชีวภาพเนี่ย โดยส่วนใหญ่ เน้นในการป้องกันจะดีที่สุดนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องรายละเอียดกันนะครับตัวแรกนะครับที่พี่น้องเกษตรกรผมเคยพูดหลายคลิปเนาะ BS เนี่ยเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งชื่อเต็มๆว่า Bacillus subtilis นะครับ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนรูปแบบแล้วนะครับไม่ได้รูปแบบส่งแบบนี้แต่เชื้อตัวเดียวกันนั่นแหละเขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เฉยๆนะครับซึ่งผมเคย นำเสนอเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ บาซิลัสมีอยู่3เบอร์ของมอเกษตรตัวแรกเนี่ยเป็นเบอร์1นะครับ ตัวนี้เป็น Bacillus subtilis นะครับพวกนี้ควบคุมโรคเหี่ยวจากแบคทีเรียเช่นโรคเหี่ยวเขียวในพริกในอะไรพวกนี้นะครับใช้ได้ส่วนเบอร์2นะครับ เบอร์2เนี่ยไม่แน่ใจว่าชื่อบาซิลัสอะไรนี่แหละนะครับลองย้อนไปดูคลิปก่อนนะครับควบคุมโรคใบจุดใบไหม้แอนแทรคโนสส่วนเบอร์3เนี่ยน่าจะเป็น Bacillus cereus นะครับ ควบคุมโรครากเน่าโคนเน่าแคนเกอร์นะครับทั้ง3เบอร์นี้ ควบคุมป้องกันได้กลุ่มเชื้อรานะครับและแบคทีเรียโรคพืชนะครับ จะเชื้อราตัวไหนบ้างลองย้อนไปดูในคลิป BS นะครับซึ่งจะมีรายละเอียดตรงนั้นครบอยู่พอสมควรนะครับตัวต่อมาที่ใช้กันเยอะนะครับก็คือไตรโคเดอร์มา BS เมื่อกี้เนี่ยเป็นแบคทีเรียกำจัดเชื้อราและก็แบคทีเรียโรคพืชแต่ไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นเชื้อราที่กำจัดเชื้อราโรคพืชตัวนี้เป็นหัวเชื้อนะครับประมาณ20 กรัมนะครับ ราคาจริงๆซื้อจากมอเกษตรเนี่ยเฉพาะขวดเดียวเนี่ย100 บาท ส่วนค่าส่งเนี่ยก็อีกต่างหากนะครับแต่ถ้าเขา ซื้อมาแล้วก็มาขายต่อก็จะประมาณ150 บาทอันนี้ไม่รวมค่าส่งเนาะนะครับ ทำเชื้อสดได้ประมาณ 10-15 กิโลเก็บในตู้เย็นได้นานทั้งปีนะครับ จริงๆขวดหนึ่งก็น่าจะใช้หมดในปีเดียวเลยครับเพราะว่า มันจะได้ไม่เสื่อมคุณภาพมากนะครับอันนี้ก็ใช้ในการป้องกันกำจัดเชื้อราได้เกือบทุกชนิดเลยจริงๆก็ใช้กันเยอะแหละพี่น้องเกษตรกรเรารู้จักมากแล้วนะครับไอไตรโคเดอร์มา ไม่ว่าจะเป็น ดีที่สุดก็คือขยายหัวเชื้อใช้เองนะครับจะเหมาะที่สุดเลยและก็ประสิทธิภาพดีด้วยนะครับ ต่อมานะครับพูดถึงสารชีวภัณฑ์แล้ว ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือ เป็นประเภท ตัวอย่างเฉยๆนะครับจริงมีหลายสูตรมากนะครับน้ำหมักชีวภาพอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะนำไปปรับใช้ยังไงได้บ้างนะครับ สูตรแรกนะครับของ คุณประจวบหุ่นขุนทศนะครับท่านเป็นป่าเกษตรกรตำบลบ้านยางอำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีเป็นเกษตรกรดีเด่นประจำจังหวัดสระบุรีไปดูว่าสูตรนี้มีอะไรดีนะครับสูตรนี้วัสดุอุปกรณ์ก็จะมี1ถังหมักขนาด50ลิตร1ใบป้อมปาปิดนะครับ2เปลือกมังคุดสารสะเดาบอระเพ็ดขมิ้นรวมกันให้ได้5กิโลนะครับ อยากได้ตัวไหนมากตัวไหนน้อยก็ลดเอานะครับหรือจะเอาเท่ากันก็ได้นะครับแล้วก็เพิ่มลดตัวไหนตัวหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมังคุดกับขมิ้นพวกนี้จะมีสารประกอบจัดเชื้อราได้เยอะนะครับ3น้ำเปล่า10ลิตร4เหล้าขาว1ขวดเล็ก5น้ำส้มสายชู1ขวดเล็กอันนี้เป็นวัสดุอุปกรณ์จริงๆก็หาได้อยู่แถวบ้านเราเยอะแยะนะครับขั้นตอนก็คือสมุนไพรต่างๆเช่นสะเดาบอระเพ็ดขมิ้นพวกนี้ เราก็มาสับให้ละเอียดนะครับแล้วก็เทลงถังหมัก แล้วก็คนสมุนไพรเข้ากันก่อนนะครับจริงๆถ้าสับสมุนไพรพวกนี้ให้ละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับพอเอาลงถังหมักแล้วคนเข้ากันแล้วก็เทน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยเหล้าขาวน้ำส้มสายชูพวกนี้แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ปิดฝาถังทิ้งไว้ในที่ร่มประมาณ7วันเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็นำน้ำหมักพวกนี้ไปพ่น ในการยับยั้งเชื้อราได้นะครับ วิธีใช้ก็คือถ้าเป็นการป้องกันเฉยๆเนี่ยนะครับ30 ซีซีน้ำ20ลิตรพ่นทุก1อาทิตย์หรือ7วัน ถ้ามันเป็นเริ่มเป็นนะครับ50 ซีซีน้ำ20ลิตรพ่นทุก3วัน พ่นทีๆหน่อยนะครับน้ำหมักพวกนี้จะมีประสิทธิภาพดีอัตราการใช้นะครับถ้าการป้องกันเราใช้ประมาณ30 ซีซีน้ำ20ลิตรตามที่กล่าวมา ทุก7วันนะครับยับยั้งเชื้อราได้ 100% อันนี้ผมนำ มาเนี่ยเขาเขียนมาอย่างนี้นะครับถ้าใครนำใช้ก็ลองทดลองดูนะครับ2เมื่อเกิดเชื้อราแล้วเนี่ยเราจะใช้ประมาณ50 ซีซีน้ำ20ลิตรพ่นทุกๆ3วันสามารถกำจัดและยับยั้งเชื้อราได้นะครับ ถ้าเป็นพวกนาข้าวเนี่ยเราก็ใช้น้ำหมักพวกนี้30 ซีซีน้ำ20ลิตร พ่นทุกๆ10-15 วันก็ประมาณเดือนหนึ่ง2ครั้งนะพูดง่ายๆนะครับ ข้าวเนี่ยจะต้องมีอายุประมาณสัก1เดือนขึ้นไปนะครับถึงจะใช้น้ำหมักประเภทนี้ได้ย้ำนะครับข้าวเนี่ยต้องอายุประมาณ1เดือนขึ้นไปก็คือในช่วงเราใส่ปุ๋ยครั้งแรกแหละหว่านได้30วันแล้วก็ใส่ปุ๋ย เราสามารถพ่นนะถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยใบมันจะอ่อนไปมันจะเกิดอาการไหม้นั่นเองนะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ สูตรที่2เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือเปลือกมังคุด3กิโลขมิ้นชัน2กิโลน้ำส้มสายชู1ขวดเหล้าขาว1ขวดเล็ก น้ำเปล่า10ลิตรบวกถัง20ลิตรหรือถังใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นวัสดุอุปกรณ์ ที่จะต้องเตรียมในสูตรที่2สูตรที่2ก็จะคล้ายๆกันนะครับวัตถุดิบสับให้ละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีแล้วก็เทลงในถังหมักเติมด้วยน้ำเปล่าเหล้าขาวน้ำส้มสายชูคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ปิดฝาถังตั้งทิ้งไว้ในที่ร่มอย่างน้อย1เดือนสูตรนี้1เดือนนะครับ แล้วก็จะนำน้ำหมักไปใช้ได้นะครับ อัตราการใช้นะครับถ้าหากใช้ป้องกัน30 ซีซีน้ำ20ลิตรทุก7วัน ถ้าใช้กำจัดนะครับ50 ซีซีน้ำ20ลิตรทุกๆ3วันนะครับต่อมานะครับเป็นสูตรที่ สูตรที่3เนี่ยก็มีเปลือกมังคุด1ขีดอันนี้หมายถึงเปลือกมังคุดที่บดแล้วนะครับเปลือกมังคุดที่บดแล้วก็ขายตาม Shopee Lazada อะไรพวกนี้มีเยอะแยะ1ขีด1ขีดเนี่ยก็น่าจะแพงอยู่พอสมควรเนี่ยเป็นร้อยเลยนะครับ ตามที่ผมหาข้อมูลเนี่ยนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์450 ซีซีที่เราใช้เช็ดแผลนะ ตามร้านเภสัชกรมีทั่วไปนะครับแล้วก็ถังหมัก1ขวด ขวดหมักไม่ใช่ถังหมักขวดหมัก1ขวดนะครับ ขวดหมักก็ให้ใหญ่ๆหน่อยหรือถังน้ำ ที่เราใช้เนี่ยประมาณ ขวดน้ำสิงเนี่ยก็ได้นะครับหรือจะขวดน้ำสิงประมาณ6ลิตรที่ใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะครับ เอาง่ายๆให้มันได้ประมาณสัก2ลิตรเนี่ยก็จะเป็นการดีนะครับอันนี้เป็นวัตถุดิบนั่นเองวิธีการทำก็ นำส่วนผสมทั้งสองเนี่ยมารวมกันและคนให้เข้ากัน ก็คือเอาพวกนี้นะครับตัวนี้เนาะเปลือกมังคุดเนี่ยที่เราเข้าบดแล้วเราซื้อมาเนี่ยนะครับ เอามา เทใส่ขวดแล้วก็เติมแอลกอฮอล์ลงไปนะครับแล้วก็เขย่าเขย่าจริงๆสูตรนี้ถ้าใครเพิ่ม ขมิ้นชันบดลงไปที่เขาบดแล้วเนี่ยก็จะเป็นการดีด้วยนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพได้อีกทางหนึ่งนะครับยังไงก็ถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มขมิ้นชันอีกสัก1ขีดนะครับ เราก็นำมาหมักรวมกันเขย่าแล้วตั้งที่ไว้ในที่ร่ม ประมาณ7วันก็กรองไว้ใช้ได้นะครับน้ำหมักสูตรนี้นะครับ 1-2 ซีซีน้ำ20 ลิตรพ่นทุก3วันนะครับบางทีขึ้นอยู่กับ โรคว่ารุนแรงหรือเปล่านะครับ ถ้ามันหายแล้วก็สามารถหยุดใช้หรือลดปริมาณลงได้นะครับต่อมานะครับที่เรารู้จักกันดีก็คือน้ำส้มควันไม้ตัวนี้สารพัดประโยชน์เลยทีเดียวนะครับจริงๆน้ำส้มควันไม้เนี่ยย้ำนะครับ ให้ใช้ในการก่อนที่มันจะเกิดโรคนะครับจะดีที่สุด อัตราการใช้น้ำส้มควันไม้1ลิตรผสมน้ำเปล่า200ลิตรนะครับ หรือถ้าใครจะใช้แบบย่อยๆก็ประมาณ20 ซีซีน้ำ20ลิตรอันนี้โดยส่วนตัวที่ผมใช้นะครับถ้าใครจะใช้มากใช้น้อยเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าพืชนั้นเนี่ย เป็นพืชผักอาจจะอัตราต่ำกว่านี้ได้แต่ถ้าเป็นพวกพืชไม้ยืนต้นเนี่ยก็อาจจะอัตรานี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าบางทีเราพ่นพืชพวกนี้น้ำส้มควันไม้มีความเข้มข้นความเป็นกรดสูง การผสมอะไรพวกนี้ถ้าผักเนี่ยเราผสมอ่อนๆจะเป็นการดีที่สุดนะครับ น้ำส้มควันไม้ก็จะมีหลายประโยชน์ครับไล่แมลงได้ด้วยกำจัดเชื้อโรคพืชได้ด้วยหลายตัวนะครับ แล้วก็จะมีการเป็นฮอร์โมนในตัวในการกระตุ้นคล้ายๆวัคซีนพืชเองในตัวด้วยอันนี้เป็นข้อมูล ข้อดีหลายอย่างของน้ำส้มควันไม้นะครับตัวอย่างน้ำส้มควันไม้ที่ขายตามตลาดทั่วไปนะครับ บางตัวก็จะผสมไคโตซานผสมสารอื่นมาด้วยก็มีนะครับแต่ถ้าแนะนำนะครับทำไว้เก็บเองทำเอง จะดีที่สุดนะครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรคข้าวโพดชนิดหนึ่งเรียกว่าโรคใบไหม้แผลเล็กนะครับโรคนี้ก็ทำความเสียหายเข้ากับข้าวโพดพอสมควรตั้งแต่ระยะเล็กจนถึงระยะเก็บเกี่ยวผลผลิตเลยทีเดียวนะครับพี่น้องเกษตรกรก็คงจะเจอบ่อยเลยครับรูปแบบนี้นะครับ มันจะเป็นจุดสีเทาๆหน่อยแล้วก็มีสปอร์อยู่ตรงกลางพร้อมจะ การแพร่กระจายนะครับอันนี้เขาเรียกว่า โรคใบไหม้แผลเล็ก ก็ส่งผลต่อปริมาณผลผลิตเราเหมือนกันทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าใบมันถูกทำลายเนี่ยการสังเคราะห์แสงมันก็จะน้อยหมายถึงอาหารเนี่ยมันปรุงได้น้อยการเจริญเติบโตมันก็ไม่ค่อยมี นะครับอันนี้คือผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าให้เป็น ถ้าใครเป็นสาย SC ก็ พ่นน้ำหมักชีวพันธุ์สารชีวภาพไตรโคโรมา BS อะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับส่วนน้ำหมักป้องกันจัดเชื้อรา ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์ อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องศิษย์ก่อนทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ